โมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับท่านนฤมลวุฒิการ สะดวกสนทนาธรรมหรือเปล่าครับ
สะดวกเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ตอบเชิญครับอาการภายในจิตของท่านนฤมลวุฒิการผู้เดินมรรคในระดับ พระอนาคามี วิชาอะไรครับ
พระอนาคามีผลในระดับวิชาอุปหัจจปรินิพพายี วิชาอากินจัญญายตนะวิชายถาภูตญาณทัสนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยว เชิญได้เลยครับสาธุ
เจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็มีอาการภายในจิตของ รอบเมื่อเช้านี้ ข้าพเจ้านั่ง ดับเคลียร์พื้นที่จนนิวรณ์ห้าอ่อนกำลังแล้วก็ หลับสนิทแล้วถึงจะไปขึ้นธรรมเจ้าค่ะชาร์จกำลังก่อน แล้วไปขึ้นธรรม พอจบขึ้นธรรมเสร็จก็ไปขั้นตอนจนถึงที่ ผู้เดินมรรคสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์อยู่ที่ปลายจมูกเข้าสู่สหรคตะ กำหนดจิตไปตั้งทัพ ในวิชาอานาปานสติสูตร นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าทำกายสังขารให้ระงับทำจิตสังขารให้ระงับมีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออก ผู้เดินมรรค ห้ามดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ เด็ดขาดเจ้าค่ะแล้วก็ห้ามผู้เดินมรรคห้ามมนสิการ ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับเด็ดขาดผู้เดินมรรคกำหนดวิชาอานาปานสติสูตรมีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออกแบบนี้เจ้าค่ะจนกระทั่งหมดเวลาเจ้าค่ะ
ครับสาธุแล้วอาการภายในเป็นไงบ้างเราไปตั้งครับ
อาการภายในณ เมื่อเช้านี้ล่าสุดก็คือ จะมีอาการปวด ย้ายไปย้ายมาตามร่างกายเจ้าค่ะ ที่ตอนเช้านี้ก็คือ ปวดกลางหลังทะลุมาหน้าอกอยู่สักพักหนึ่งเจ้าค่ะนานพอสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆเจ้าค่ะแล้วก็ ปวดเท้าซ้ายจากเบาๆก็เริ่มมากขึ้น จนกระทั่งปวดแรงกล้าเจ้าค่ะแล้วก็จี๊ดไปที่จมูกแล้วก็จี๊ดมาที่หูเจ้าค่ะแล้วก็ปวดมาที่น่องแล้วก็ปวดท้ายทอย ปวดคอก็จี๊ดไปที่ขมับปวดหัว ปวดไหล่ทั้งสองข้างย้ายไปย้ายมา ท้ายทอยแล้วก็เท้าซ้ายนี่จะปวดรุนแรงเจ้าค่ะแล้วก็
ครับอยู่
มาที่เท้าขวาบ้างแต่ไม่เยอะเท่าเท้าซ้ายเจ้าค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็จี๊ดไปที่ลูกตาสองข้างแล้วก็วิ่งไปตามร่างกายในระหว่างวันก็เยอะ
กรรมเยอะจัง
เจ้าค่ะในระหว่างวันก็เยอะเจ้าค่ะ
สาธุ
ย้ายไปย้ายมาค่ะเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุสนุกไหมสายฟ้า
ก็
เคยเจอไหมแบบ
ไม่เคยเจอเจ้าค่ะ
ประหลาดใจไหม
เขา ตอนเริ่มมาตั้งแต่วันอาทิตย์ตั้งแต่วันอาทิตย์ช่วงบ่ายแล้วเจ้าค่ะในระหว่างวัน
สาธุ
เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ ก็
สาธุนะ ก็เป็นธรรมชาตินะ ที่เขาจะต้องเกิด นะครับ เมื่อเขาเกิดมาก็เรียนรู้เขาพักหนึ่ง เมื่อเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้ว ต่อไปนี้ก็ ให้ผู้เดินมรรค นะครับให้ผู้เดินมรรค ประกอบด้วยสำรวมสภาวะของอินทรีย์สังวร ตอนนี้ท่านอยู่ในระบบของอินทรีย์สังวรอยู่
เจ้าค่ะ
นะครับจึงมีสภาวะที่มีสัมปชัญญะไม่ประมาท เขาจึงเกิดญาณทัศนะจึงเป็นสายฟ้าที่วิ่งไปตาม กายสังขาร นะครับตอนนี้ท่านก็ต่อได้เลย ระหว่างวันก็เหมือนกันได้
เจ้าค่ะ
นะครับขณะที่ทำสมาธิก็ได้ ก็คืออะไร จากที่เราพูดไปเมื่อกี้สาธุ
เจ้าค่ะ ต่อจากเมื่อกี้ผู้เดินมรรคก็ผู้เดินมรรครอจนรอรับธรรมจนกว่าผู้นำจิตหรือสัพพรหมจารีผู้อยู่ในฐานะแห่งครู และสัตบุรุษ เจ้าค่ะแล้วก็เมื่อผู้เดินมรรคประกอบด้วย
มีคำว่าพระด้วยนะพระสัตบุรุษ
อินทรีย์สังวร พระ กับขอขมาเจ้าค่ะน้อมกราบขอขมาเจ้าค่ะ
หรือพระสัตบุรุษ
หรือพระสัตบุรุษเจ้าค่ะ
สาธุ
ผู้เดินมรรคเมื่อผู้เดินมรรคประกอบด้วยอินทรีย์สังวรเป็นอริยะจะเกิดญาณทัศนะสายฟ้าวิ่งตามกายสังขาร ผู้เดินมรรค สังเกต จะเริ่มเกิดขึ้นในภายในกายสังขารของผู้เดินมรรคจะเกิดญาณทัศนะสาย <coughs> กราบขอเข้ามาเจ้าค่ะ <coughs> จะเกิดสายฟ้าญาณทัศนะวิ่งตามกายสังขารจากเบาๆน้อยๆ แล้วก็จะเริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นเป็นลำดับลำดับในขณะทำสมาธิ และระหว่างวันเจ้าค่ะผู้เดินมรรคเริ่ม ขั้นตอนการชำระกรรมหนัก ผู้เดินมรรค มนสิการปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับ แล้วก็ใช้กำลังผู้เดินมรรค เจริญเมตตาเจโตวิมุตติจนกระทั่งญาณทัศนะสายฟ้าหายไปณขณะ นั้น ทำซ้ำๆแบบนี้ ทำซ้ำๆแบบนี้ ทุกๆครั้งที่เกิดญาณทัศนะสายฟ้าเจ้าค่ะแล้วก็เป็นข้อ2เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วจะเดินขึ้นแล้วเจ้าค่ะ ความหยั่งลงแห่งนามรูป
ข้อ2 หรือข้อ 3
ข้อ3 เจ้าค่ะ
ข้อ2หรือข้อ3
ข้อ3เจ้าค่ะ ข้อ 3
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่อไปนี้ที่ท่านต้องทำอะไร
ต้องเข้าไปเพ่ง อ๋อข้าพเจ้าลืมเจ้าค่ะผู้เดินมรรคเข้าไปเพ่ง ตำแหน่ง ที่เกิดญาณทัศนะ สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ก่อนเจ้าค่ะแล้วก็เข้าไปเพ่งตำแหน่งที่เกิดญาณทัศนะ สายฟ้าเจ้าค่ะ
ไปครับ ก็คือเข้าไปเพ่งเมื่อเข้าไปเพ่งแล้วก็ต้องทำอะไรอีก
มนสิการปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับแล้วก็เจริญเมตตาเจโตวิมุตติ เจ้าค่ะ
สาธุนั่นคือเวลาเขาเกิดทั้งกลางคืนและกลางวันทั้งกลางวันและกลางคืนเหมือนกัน ต่อไปนี้ ก็คือท่องสายปฏิจจสมุปบาทได้แต่เขาต้องเกิดญาณทัศนะก็คือสายฟ้าแล้ว
เจ้าค่ะ
ครับนี่ก็คือเกิดแล้วจนกระทั่งเขา เริ่มเต็มสภาวะของกายสังขารแล้ว ถ้าเกิดน้อยๆก็เราก็ยังไม่ได้ทำอะไร ต้องรอให้เขาเต็มที่ของเขา ฉะนั้นท่านเกิดมาเมื่อวันอาทิตย์ใช่ไหมเขาค่อยๆเต็มขึ้นมาเต็มขึ้นมาไล่ขึ้นมาเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือวิ่งรอบตัวแล้ว
เจ้าค่ะ เต็มขึ้นมา ใช่ใช่เจ้าค่ะ
จากบนลงล่างล่างขึ้นบนแล้ว ตอนนี้ท่านก็เข้าไปเพ่งตามจุดหนึ่ง ตามตำแหน่ง
ค่ะ
แต่แล้วก็ทำตามขั้นตอนอันนี้เข้าใจแล้วเนาะ
เจ้าค่ะขั้นตอน
มีคำถามไหมมีคำถามไหม
ทำได้ทั้งในนอกสมาธิก็ทำเหมือนกันใช่ไหมเจ้าค่ะ
เหมือนกันแล้วตอนนี้ทำได้ทั้งนอกและในเหมือนกันแล้ว
เจ้าค่ะ
เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วเพราะเขาจะเกิดได้ทั้งในสมาธิและนอกสมาธิเพราะนอกสมาธิจริงๆก็คือสมาธินั่นแหละสำหรับผู้ที่มีอินทรีย์แข็งแรงแล้วเขาจะเกิดขึ้นเพราะเป็นพื้นฐานที่เข้าไปสู่วิชากายคตาสติเหมือนกัน นะครับเมื่อบรรลุวิชานี้มาก็ยังต้องมีการเพ่งเข้าไป ในการรักษาตัวเองเช่นกันอันนี้เป็นวิชาของพระองค์เป็นวิชาญาณทัศนะ ซึ่งเป็นการชำระกรรมหนักเพราะฉะนั้นเมื่อครูบาอาจารย์ที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็จะเกิดแบบนี้เช่นกัน
เจ้าค่ะ
ที่เดินมาแล้วก็ใช้วิธีการเพ่งเช่นกัน แล้วก็เข้าไป ดำเนินการเหมือนกันหมดตามขั้นตอนหมด จากเข้าไปเพ่งที่ ผู้เดินมรรคกำหนดวิธีให้บริบูรณ์ ที่ไปจมูกและเพ่งตำแหน่งที่กำลัง เกิดญาณ นั่นก็คือสายฟ้าเป็นสิ่งที่บอกเหตุว่ากรรมที่หนักๆหมดไปแต่กรรมเบาๆเนี่ย มาเยอะๆเยอะๆขึ้นเยอะๆขึ้นตามกาลเวลาต่างๆก็จะกลายเป็นของหนักเช่นกัน ใช่ไหมเมื่อเป็นของหนักเขาก็จะมีเจ็บติดจ้าติดจ้าตามร่างกายจุดนู้นจุดเราก็ต้องเข้าไปดำเนินการ เข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ก็คือทำตามอย่างนี้ทำไปทำไปเดี๋ยวเขาจะหายแวบไปเลย พอท่านมีกำลังก็ปั๊บบางทีอาจจะทีเดียวก็หายเลยเดี๋ยวบางทีกำลังยังไม่พอก็2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งจนกว่าเขาจะหายไป แล้วก็ไม่ต้องสนใจถ้ากำหนดของท่านดับประสาทต่อเนื่องของท่านเป็นปกติแล้วคราวนี้ พอเขาเกิดขึ้นมาท่านก็เข้าไปเพ่งเขาเกิดมาท่านก็เข้าไปเพ่ง พอเข้าใจยังแบบนี้
เข้าใจแล้วแต่ว่าข้าพเจ้ากราบขอโอกาสท่านอาจารย์ หนึ่งข้อเจ้าค่ะ
เชิญครับเชิญ
ในสมาธิอะเจ้าค่ะพอเรา มีอาการญาณทัศนะหรือสายฟ้าวิ่งแล้วก็กำหนดเสร็จแล้วเราขึ้นข้อ3ไปเลยหรือว่ายังเจ้าค่ะ หมายถึง
หมายถึงในสมาธิ
ที่ท่านอาจารย์ไม่ให้กำหนดดับภาษาเจ้าค่ะหมายถึงต่อไปเลยจนหมดชั่วโมง
อ๋อตอน นี้ได้หมดแล้วตอนนี้ได้หมดแล้วตอนนี้เป็นปกติแล้ว
ก็หมายถึงว่าขึ้นข้อ3หมายถึงว่า เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะหรือว่ายังอยู่ข้อ2 อยู่
ใช่ใช่ ไปได้เลยไปได้เลย
อ๋อไปได้เลยจนจบ
ได้เลยจนจบเลย
ใช่ไหมเจ้าค่ะ
นะครับไปได้เลยจนจบเลย
เหมือนปกติ ทุกครั้ง
ไปได้เลยเหมือนปกติ
เจ้าค่ะ
นะครับคือทำเก่าเนี่ย
ชาร์จกำลังเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมคือทำเก่าที่เราปฏิบัติเนี่ยอันนี้พูดถึงของเดิมก่อนนะ
เจ้าค่ะ
ยังไม่พูดถึงที่ท่านกำลังจะทำนะ ของเดิมนี่คือต้องรอเขาเกิดแล้วก็ถึงจะมีการเข้าไปเพ่งแล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนแล้วก็จนกระทั่งเขาหมดเกลี้ยงเลย แล้วถึงจะมาขึ้นข้อ3
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมอันนี้คือของเดิมแต่ของใหม่เนี่ยควบคู่กันไปเลย
อ๋อควบคู่ไปเลยเจ้าค่ะ
ควบคู่กันเลยได้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะหมดเหมือนกัน หมดตรงที่ท่านบรรลุนั่นแหละเขาก็จะหมดเหมือนกัน นะครับก็คือเขาจะไปได้เร็วไปได้เร็วแล้วไปพร้อมๆกันไปพร้อมๆกันตามสภาวะ จึงจะต่างกันไงไม่งั้นคำนี้ก็จะไม่ต่างกับเป็นเวอร์ชัน3ไงใช่ไหมมีเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3นั้นเวอร์ชัน3ก็จะเป็นการอัปเกรดสูงสุดแล้วไง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใจนะนี้นะ
เจ้าค่ะน้องกราบสาธุ
มีคำถามอีกไหมมีคำถามอีกไหม
มีเจ้าค่ะสมมุติว่าเดินมรรคไประหว่างทางในสมาธิ
เอาเถอะ
สมมุติว่าเราเดินมรรคไปเรื่อยๆเรื่อยๆหยุดสมมติว่าอยู่ตรงไหนก็ขั้นตอนข้อไหนก็ช่างเกิดญาณทัศนะขึ้นมาเราก็หยุดหยุดแล้วก็เพ่งใช่ไหมเจ้าค่ะแล้วก็มนสิการปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับ
อยู่แล้วก็เพ่งครับแผ่ ถูกต้อง
แล้วก็เจโตวิมุตติ
ถูกต้อง
แล้วก็ต่อไปใหม่ถ้าเขาดับไปแล้วก็ต่อไปอ๋อเจ้าค่ะ
ใช่ แล้วก็เริ่มใหม่ ใช่แล้วก็เริ่มใหม่เหมือนเดิม พอเริ่มใหม่ปุ๊บเขาก็จะเข้ามาเมื่อวิญญาณนั้นตั้งมันเจอแล้ว เขาจะไปตามนี้แหละ
เจ้าค่ะ
ครับนะครับไปตามนี้เลย แต่ตอนนั้นเขากำลังเข้าสู่ระบบสมมตินิยามระบบความถูกต้องไปพร้อมๆกันเลย
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นการทัศนะก็คือส่วนหนึ่งของการปฏิบัติ และในขณะเดียวกันเมื่อมีสายฟ้า สายฟ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติก็คือสายฟ้า เป็นสิ่งที่มีกรรมของเราที่ได้กระทำแล้วก็เจ้ากรรมนายอาผู้ผูกเวรเขา ก็เข้ามาเพื่อจะขัดขวางในการปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างด้วยต้องการความมีเมตตาเจโตวิมุตติ ต้องการเมตตาก็คือขอคืน ขอให้ช่วยเขาประมาณนี้แล้วก็ทำพร้อมๆกันไปทำพร้อมๆกันไปเลยก็จะค่อยๆเบาบางชำระจิต ชำระวิบากต่างๆนะครับจากของหนักก็เบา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 จนกระทั่งเบาบางจนกระทั่งหมด ในระดับนี้นะ ในระดับนี้พอขึ้นไปข้างบนเขาก็จะมาอีกขึ้นไปเข้ามาแต่ว่ามาน้อยลงน้อยลงน้อยลง กรรมหนักๆที่จะทำให้เกิด อุบัติเหตุหรือเกิด สิ่งที่เลวร้ายได้ก็จะเบาบางเบาบางเบาบางก็จะไม่เกิดสิ่งนั้น นะครับก็จะเบาลงเบาลงเบาลง เข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าเป็นการชำระซึ่ง จะหาคนที่มาชำระได้ยากไงพอขึ้นมาไม่ถึง
เจ้าค่ะ
จะชำระไม่ได้อะแล้วก็ชำระไม่ถูก เพราะฉะนั้นเพื่อชำระไม่ได้ชำระไม่ถูกก็ไปอาบน้ำมนต์ ไปเตือนสวยปีที่มังวัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไปทำอะไรตาอะไรเวียนเทียนไปฉี่เก้าแว่นอะไรกัน
เจ้าค่ะ
ไหมไปถวายสังฆทานบ้างอันนั้นมันคนละเรื่องกันหมดแล้วเป็นปลายเหตุแล้วก็ไม่ใช่ถูกต้องตามพุทธวจนะของพระองค์ นะครับมีที่ถูกก็มีการถวายสังฆทานแต่ว่าการถวายสังฆทานก็ต้อง ทำให้นิวรณ์ห้าหลับถึงจะเกิดอานิสงส์เพราะนั้นผู้ที่ไปถวายกับผู้ที่รับถวายก็ต้องรู้ตรงนี้ไง ถ้าไม่รู้ตรงนี้ไม่เข้าใจตรงนี้ก็สูญเปล่า สูญเปล่าเพราะนิวรณ์ห้าไม่หลับ ในเมื่อนิวรณ์ห้าไม่หลับ ท่านจะไป สภาวะที่จะไปเดินสายปฏิจจสมุปบาทจะไปเจริญเมตตาเจโตวิมุตติไม่ได้ ไม่ได้ไม่มีสภาวะ ภาวะธรรมไม่เกิด เพราะนั้นจะไปบังคับจิตด้วยจิตไม่ได้ ตราบใดที่ทำไม่ได้สิ่งนั้นก็ยังเป็นวิบากกรรมอยู่ ถ้าทำได้ปุ๊บวิบากกรรมก็จะเบาบางลงเบาบางเป็นการชำระกรรมแบบพุทธะ ซึ่งให้ผลที่ต่างกัน นะครับ พอเข้าใจอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารของผู้เดินมาผู้ปฏิบัติที่ถูกต้องจะต้องเบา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 ไปเรื่อยเบาไปเรื่อยเบาไปเรื่อย จากน้ำหนัก100 โลก็ลดมาเหลือ80บรรลุทีหนึ่งฮะเหลือ70บรรลุทีเหลือ60บรรลุทีเหลือ50บรรลุทีเหลือ40บรรลุทีเหลือ30จนกระทั่งเบาไปหมดแทบจะไม่มีน้ำหนักแล้ว เพราะบริสุทธิ์ก็คือเจ้ากรรมนายอาผู้ผูกเวรก็ไม่เอาอะไรด้วยแล้วฉันยอมแล้ว นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า เหนือฟ้าเหนือธรรมชาติเหนือทุกสิ่งอย่างไม่ใช่นะครับยังต้องรับกรรมอยู่เพราะว่าอายตนะหกเป็นปัจจัยชีวิตยังมีอยู่ นะครับชีวิตเป็นปัจจัยยังไงก็ต้องได้รับเพราะ กายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่าต้องเป็นวิบากแต่จากหนักๆไม่มีเหลือเบาๆเบาๆเบาๆก็เท่ากับเสวยทุกข์ซึ่งมีสุข เสวยสุขซึ่งมีทุกข์เข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
เป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์ของจิตเป็นอารมณ์ของมารและเป็นอารมณ์ของพระอริยะอยู่ด้วยกันหมด นะเข้าใจยาก
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
มีคำถามอีกไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เอาไปปฏิบัติต่อนะนโมทนาสาธุครับท่านนฤมล
เจ้าค่ะ
วุฒิการสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ